เมื่อกี้พี่สาวเอามาให้นะคะ ดูสิเพิ่งเด็ดมาเลย คั่วกำลัง สดๆเลยค่ะเนี่ย บ้านพี่สาวนะคะ อันนี้เดี๋ยวก็จะไปเพาะอีกนะคะ มันก็สดมากเลยที่พี่สาวเก็บมาให้นะ จากต้นเลย เก็บมาให้เมื่อสักครู่นี้ เนี่ยค่ะ อันนี้เป็นครั้งก่อนนะคะ ที่ พี่สาวก็ให้มา พี่ชายก็ให้มานะคะ บ้านพี่สาวพี่ชายค่ะ พี่สาวพี่ชายพี่สะใภ้นะ อันนี้ก็เพาะไว้แล้ว เพาะพร้อมกันนะ แต่โตไม่เสมอกัน เนี่ยค่ะ ต้นงามดีนะคะ บางต้นเขาก็ ไม่สมบูรณ์ แต่ก็ปลูกได้นะ เดี๋ยวจะไปปลูกหลังบ้าน ต้นอื่นนี่ก็คือมี เพื่อนๆขอไปมั่งไปให้เพื่อนๆบ้างนะคะ แล้วเก็บไว้เท่านี้พอ เพราะว่าพื้นที่เราก็ไม่เยอะนะ เดี๋ยวอันนี้ก็จะเพาะอีก เนี่ยค่ะ สดมาก แล้วก็ยังทานไม่ได้ด้วย ยังแข็งๆอยู่นะคะ ต้องรอสักสองวัน เนี่ยค่ะ